มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โควิดวันนี้ยอดพุ่งต่อเนื่อง ติดเชื้อรวม สามพันเก้าสิบห้า ราย ติดเชื้อใหม่ สองพันสองร้อยสิบแปด ราย หายป่วยกลับบ้าน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ผู้ป่วยสะสม เจ็ดหมื่นสองร้อยแปดสิบสอง ราย เสียชีวิต สิบเจ็ด ราย เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ล่าสุดนะคะ วันนี้มียอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รวมทั้งสิ้น สามพันเก้าสิบห้า ราย จำแนกเป็นติดเชื้อใหม่ สองพันสองร้อยสิบแปด รายนะคะ ติดเชื้อในเรือนจำที่ต้องขัง แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย หายป่วยกลับบ้าน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ผู้ป่วยสะสม เจ็ดหมื่นสองร้อยแปดสิบสอง ราย เสียชีวิตแล้ว สิบเจ็ด รายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ